เป็นร้านตัดผมที่ตามหามานานและคนรอรีวิวเยอะมากๆเลยค่ะ ตัดที่ไทยแต่ว่าได้ทรงเกาหลีแบบตามใจสั่งเลยค่ะทุกคน เป็นร้านตัดผมที่ออกแนวเหมือน home salon นะคะ ฝนตัดกับคุณฟรองก์หรือว่าเจ้าของร้านนะคะ ชื่อร้านก็ The France Salon ค่ะทุกคน พอมาถึงนะคะ เขาก็จะให้เราสระผมกันก่อนเลยก็คือแบบว่าสบายหัวมากๆเลย หลังจากนั้นนะคะก็มาเป่ากันก่อนให้เรียบร้อยค่ะ พอเป่าเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนของการตัดค่ะ นี่ก็คือคุณฟรองก์นะคะ ที่เป็นเจ้าของร้านแล้วก็ตัดให้ฝนด้วย และหลังจากตัดเสร็จนะคะ ก็ถึงการม้วนค่ะ ชอบวิธีการม้วนของที่นี่มากๆเลย เพราะว่ามันได้แบบลุคเกาหลีเกาใจมากๆเลยค่ะ ที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เป็นทรงแบบสไลด์เบาๆ น่ารักแบบชอบมากๆเลย แล้วดูผมข้างหน้า ปอยหวานข้างหน้าก็คือ happy ถูกใจมากๆ เพราะว่าเวลาเรามัดผมรวบผมเนี่ยมันทำให้หน้าเราดูเล็กลงด้วยค่ะ